อีกหนึ่งปัญหาของคนที่กำลังอยากที่จะเริ่มทำ map Roblox ก็คือตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะทำ map แนวอะไรดี ก็เลยยังไม่เริ่มทำ map เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ปัญหานี้เนี่ยในช่วงแรกๆ ผมก็เคยเจอนะครับ แต่พอผมได้ทดลองทำหลายๆ map แล้วมันทำให้ผมรู้ว่า map ไหนดีกว่า map ไหน ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจว่า map ไหนควรทำ map ไหนไม่ควรทำอย่างเช่น มีคนเล่นเยอะอยู่ไหมเหมาะสำหรับมือใหม่หรือเปล่า แล้วก็สามารถหา Robux ได้เยอะมากแค่ไหน อะไรประมาณนี้ จากประสบการณ์ที่ผมทำ map มา 3 ปี วันนี้ผมก็เลยจะมาจัด tier list แนว map ที่ Developer ควรทำในปี 2024 ครับ โดยผมจะใช้ปัจจัยที่ผมกล่าวมานี้ในการเลือกว่า map ไหนควรอยู่ rank อะไรในความคิดของผมครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยเน้นที่เรื่องของการเขียนสคริปต์แต่เบื่อที่จะมาศึกษาจาก YouTube ซึ่งมีแต่คลิปคุณภาพต่ำแล้วก็มีแต่คลิปแจกฟรีโมเดลแจกฟรีสคริปต์อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะครับ ผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้าง map ด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่งคือคุณจะได้เรียน Scripting Course ที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 บาท 2 ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้าง map แนว Simulator ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้ฟรีโมเดลและฟรีสคริปต์แต่อย่างใดครับผม มูลค่าของคอร์สนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทครับ 3 ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับ ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถมาพูดคุยปรึกษาหรือมาสร้าง connection กับ Scripter ที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกมากกว่า 150 คนแล้วครับ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณจะสามารถเข้าถึงผมโดยตรงได้ มูลค่าของ Discord นี้นะครับจะอยู่ที่ 500 บาท 4 ก็คือคุณจะได้บริการวิเคราะห์สคริปต์โดย BoatDev ครับ ผมจะทำการวิเคราะห์สคริปต์ที่คุณให้มาแบบละเอียดครับว่ามีตรงไหนที่ควรปรับปรุง มีตรงไหนที่ดีอยู่แล้ว และตรงไหนที่ควรทำต่อไปนะครับ ซึ่งบริการนี้ผมตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นบริการที่ผมทำให้คุณแบบตัวต่อตัวเลยครับ มูลค่าของบริการนี้ก็คือ 2,000 บาทครับ และในอนาคตนะครับคุณจะได้เรียนออนไลน์แบบสดกับผมครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์แบบสดนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ 4,000 บาทครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆจากผมครับ เช่นคอร์สพัฒนา map ยังไงให้มีคนเล่นเยอะ หรือว่าคอร์สสอนหารายได้จากการพัฒนา map หรือคอร์สอื่นๆครับ และก็จะได้เรียนคอร์สสอนด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox Studio จากผู้เชี่ยวชาญครับ โดยผมจะจ้างคนที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดล การทำ GUI การทำแอนิเมชันและด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio มาสอนใน Scripter School ครับ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 10,000 บาทครับผม แต่ราคา 10,000 บาทนี้ผมไม่ขายครับ ผมขายในราคา 999 บาทเท่านั้น ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง 10 เท่าเลยครับ และในอนาคตราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแนะนำคอร์สที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดของ Scripter School มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะเข้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ และถ้าหากว่ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ไม่ต้องแอดผมมาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเลือกมา 10 แนว map นะครับ ที่ผมคิดว่า map แนวเนี้ยมันมีเยอะมากใน Roblox และมันมีซ้ำกันเยอะมาก บางแนว map ที่ผมไม่ได้เอามาเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ค่อยมีซ้ำเยอะ มันอาจจะเป็น map ที่เฉพาะตัวมากๆ แล้วก็อาจจะมีแค่ map เดียวในเกม Roblox แต่พวก map เหล่านี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันจะมีซ้ำกันเยอะมากๆ ผมก็เลยเอามา จัด tier list ซึ่งแต่ละ tier นะครับมันจะมีความหมายอยู่อย่างเช่นต้องทำเนี่ยมันหมายความว่าคือคุณต้องทำเลย อาจจะเป็น map ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่เขียนสคริปต์เก่งแล้วก็ควรทำเป็น map ที่สามารถหารายได้ได้เยอะ เป็น map ที่มีคนเล่นเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือเป็น map ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็ต้องแบบต้องทำเลย ส่วนน่าทำนี่ก็ลองมานะฮะอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็น map ที่ควรทำอยู่ดีนะครับส่วนกลางๆนี้นะฮะก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาว่างเนี่ยก็ควรที่จะเอาเวลาว่างนั้นมาฝึกทำ map เหล่านี้ก็เป็น map ที่ไม่ได้แย่อะไรนะฮะสามารถทำได้นะครับไอ้ไม่น่าทำนี้ก็หมายความว่าไม่น่าทำแล้วอาจจะเป็น map ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว หรืออาจจะเป็น map ที่ทำยากเกินไปนะฮะอาจจะเป็น map ที่น่าเบื่อ ซึ่งถ้าคุณทำ map ใน tier ไม่น่าทำเนี่ยก็อาจจะเสียเวลาได้นะฮะควรเอาเวลามาทำ map แนวที่ต้องทำ map แนวที่น่าทำจะดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำเลยนะก็ยังถือว่าทำได้อยู่ map แนวนี้แต่สำหรับผมเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยก็คือไม่ค่อยน่าทำสักเท่าไหร่เพราะมันจะเสียเวลา ส่วนอันสุดท้ายก็คืออย่าทำอันเนี้ยก็คือแบบอย่าทำเลยจะดีกว่าเอาเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นจะดีกว่า เพราะว่ามันจะเสียเวลา ซึ่งบาง tier เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแนว map ที่ได้ไปอยู่ใน tier นั้นสัก map หนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เลือกมาแค่ 10 อันเองก็ถือว่าน้อยนะเพราะว่าผมคิดไม่ออกว่ามันมี map แนวอะไรบ้าง งั้นผมก็จะมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะฮะคือ map แนว Tower Defense นั่นเองนะครับน่าจะเป็น Tower Defense นะ map แนว Tower Defense ก็คือเป็น map แนวที่เราจะวางตัวละคร หรือเราจะวางสิ่งของอะไรสักอย่างไว้ดักตามทาง แล้วก็ตัวละครนั้นก็จะจัดการกับศัตรูที่เดินมาตามทางเรื่อยๆนะฮะจัดการกับบอทที่เดินมาตามทางเป็นแถว ซึ่งไอ้ Tower Defense เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับมันมีก่อนที่ Roblox จะมีอีก ซึ่งตอนเด็กผมก็เคยเล่นนะครับแต่ผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว มันจะเป็นเกมแนวทหารนะฮะเป็นเกมแนวแบบเอาทหารมาวางเพื่อจัดการกับศัตรูที่เดินเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ใน Roblox เนี่ย map แนว Tower Defense เนี่ยมันก็มีเยอะมากๆนะแล้วก็แต่ละ map ก็คือดังทั้งนั้นเลย อย่างที่ผมเล่นก็คือเป็น map แนว Tower Defense ที่เป็นอนิเมะนะครับก็คือจะเอาตัวละครอนิเมะจากทุกเรื่องเนี่ยมาวางไว้แล้วก็ให้มันยิงศัตรูให้มันฆ่าศัตรูอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เป็น map แนวที่สนุกและคนเล่นก็เยอะนะฮะปัจจุบันก็เป็นที่นิยมมากๆ ผมอาจจะให้สักน่าทำนะครับ map นี้ด้วยความที่ว่ามันมีคนเล่นเยอะมันมีความนิยมสูงเป็นกระแสแล้วก็มีความสนุกมากๆ อีกอย่างก็คือมันสามารถหา Robux ได้เยอะนะครับเพราะว่าผู้เล่นก็อยากที่จะเติม Robux เข้ามาในเกมเราเพื่อซื้อตัวละครเพื่อสุ่มตัวละครอะไรประมาณนี้แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ได้ทำง่ายนะครับมันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น มันยังคงมีความยากอยู่ในการเขียนสคริปต์ผมก็เลยไม่ได้ให้มันอยู่ใน tier ต้องทำนะครับด้วยความที่มันเขียนสคริปต์ยากแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะฮะผมหมายถึงมันแบบไม่ใช่ว่ามือใหม่จะมาทำเป็นเลยเข้าใจไหมอีกข้อเสียหนึ่งก็คือมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับแบบแนว Tower Defense เนี่ยคู่แข่งอาจจะเยอะอาจจะทำให้ map เราไม่สามารถขึ้นในหน้าหนึ่งของเกม Roblox ได้ ผมก็เลยคิดว่าน่าทำดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ map แนวนี้เนาะ map แนวต่อมานะครับก็คือ map แนว tycoon นั่นเอง map แนว tycoon นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อน มันจะเป็น map แนวที่เราสร้างธุรกิจอะไรสักอย่างมา สร้าง บ้านสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมา แล้วมันก็จะ generate เงินให้เรา และเราก็จะเอาเงินที่หามาได้นั้นมาสร้างบ้านต่อมาขยายธุรกิจต่อ มันเป็น map แนวที่ผมชอบมากๆนะ เพราะว่าผมชอบอะไรเกี่ยวกับธุรกิจด้วย และผมก็เล่นบ่อยมากๆ map แนว tycoon แล้วมันเป็น map ที่มีหลายแบบมากนะฮะ มี map แนวสร้างบ้านสร้างตึกเป็นแบบตัวละครในอนิเมะในการ์ตูนในหนังในอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็มีเยอะหรือจะเป็นพวกสร้างโรงงานอะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบโรงงานสร้างรถผมก็เคยเล่นนะครับก็เป็น map แนวที่สำหรับผมนะมันสนุกมาก แต่สำหรับใครบางคนมันอาจจะไม่สนุกก็ได้ เพราะว่ามันจะน่าเบื่อตรงที่พวกตัวเลขอะไรพวกนี้นี่แหละนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากเกี่ยวกับ map tycoon map แนว tycoon นี้นะครับผมก็จะให้อยู่ใน rank น่าทำน่าทำกว่า Tower Defense เพราะว่า map แนว tycoon เนี่ยมันทำง่ายนะฮะเอาจริงๆมันทำง่ายมากสำหรับมือใหม่เนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ map แนว tycoon มันทำง่ายทั้งสคริปต์แล้วก็ทั้งตัว map เลยนะครับ map แนว tycoon ปั้นโมเดลมาง่ายนะฮะเขียนระบบง่าย คนเล่นก็เยอะนะฮะ map แนว tycoon เป็น map แนวที่นิยมมากๆ แล้วก็เช่นกันครับหา Robux ได้เยอะมากๆ map แนว tycoon เนี่ยเพราะว่าคนก็อยากที่จะเติมเพื่อเอามาขยายธุรกิจในเกมของตัวเอง เอามาทำให้ตัวละครในเกมของตัวเองเนี่ยเติบโตนะครับเอามาขยายธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยเนาะข้อเสียก็เหมือน Tower Defense เลยนะครับก็คือมันมีคู่แข่งเยอะมากๆ อาจจะเยอะกว่า Tower Defense อีกนะฮะและอีกข้อเสียหนึ่งก็คือมันอาจจะสนุกสำหรับคนบางคน แต่ว่าสำหรับคนบางคนเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกนะครับมันอาจจะกลายเป็นน่าเบื่อไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีความหวือหวาอะไรเลย แต่ถ้าใครมีไอเดียเจ๋งๆนะครับที่จะทำให้ map แนว tycoon มันหวือหวาขึ้นมาเนี่ยก็ทำก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลย ที่ผมให้อยู่ในน่าทำเนี่ยเพราะว่าก็สาเหตุก็เหมือนกับ Tower Defense เลยนะครับก็คือคนเล่นเยอะหาเงินได้ง่าย แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับแล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยที่ผมเพิ่งคิดได้ก็คือ map แนว tycoon เนี่ยนะครับมันทำได้หลายแบบเราเอาไปผสมกับธีมอะไรก็ได้ เราจะเอาไปผสมกับธีมจากอนิเมะจากการ์ตูนอะไรก็ได้แล้วมันก็จะดังอยู่ดี ก็เหมาะสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในหัว เหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะคิดนอกกรอบขึ้นมาทำเกม tycoon แบบแนวที่แปลกๆขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยมันก็เหมาะนะฮะแล้วมันก็ทำง่ายนะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ map แนว tycoon อันต่อมานะครับก็คือ map แนว One Piece นั่นเองนะฮะหรือก็คือ map แนวอนิเมะนั่นแหละตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ Blox Fruits นะฮะซึ่งเป็น map แนวที่ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอน ทุกคนรู้จักกันหมดนะฮะเป็นเกมอันดับต้นๆของ Roblox มานานมากๆไอแนวเนี้ยที่ผมหมายถึงเนี่ยผมหมายถึงแนวเกมที่มันแบบมีความผจญภัย ก็คือมันเป็นอนิเมะแหละแต่ว่ามันจะเป็นอนิเมะผจญภัยนะฮะเป็นแนว Open World อะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่ง Blox Fruits ก็เป็นประมาณนั้นเป็น Open World นะฮะมีการฟาร์มมีการอะไรถูกต้องไหม map ที่ผมเอามาเนี่ยมันจะมีอนิเมะอยู่ซ้ำกัน 2 อันนะครับก็คือ Blox Fruits อันนี้กับไออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นอนิเมะเหมือนกันความแตกต่างก็คือไออันที่ผมเอามาเนี่ย Blox Fruits เนี่ยหมายถึงที่มันเป็น Open World นะฮะที่มันฟาร์มไปเรื่อยๆผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับแต่เนี้ยมันจะอีกแบบหนึ่งละมันจะเป็นแบบเอามาสู้กันเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยโอเคแล้วก็กลับมาที่ Blox Fruits กันก่อนเนาะ map แนว One Piece นะฮะหรือว่า map แนวอนิเมะเนี่ยเป็น map แนวที่สนุกมากๆหวือหวา มากๆ มีเอฟเฟกต์มีความแบบอลังการ มีความแบบผจญภัยสำหรับความสนุกเนี่ยอันดับต้นๆแน่นอน แต่ผมจะให้อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ความที่มันทำยากนี่แหละครับ map แนว Blox Fruits map แนวอนิเมะเนี่ยมันทำยากมากๆ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ combat นะระบบ combat ที่เราต้องไปเขียนสคริปต์มีเรื่องของระบบ skill นะครับเรื่องของระบบต่อสู้อะไรพวกนี้คือมันเขียนสคริปต์ยากมากๆสำหรับผมนะแล้วก็ตัว map ของมันเนี่ยที่เราต้องไปปั้นโมเดลที่เราต้องไปวางโมเดล ที่เราต้องไปบิวต้องไปสร้างอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำง่ายนะฮะด้วยความที่มันเป็น map แนวแบบ Open World นะฮะโลกในเกมนะมันจะกว้างมากๆ map มันจะใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำยากในส่วนนี้ ผมก็เลยให้ทำกลางๆนะฮะคือถ้าคุณมีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะให้ความสนุกได้ให้ความมันอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์สวยงามอลังการนะครับด้านผู้เล่นเนี่ยก็มีเยอะนะครับผู้เล่นมีเยอะมากๆ อันนี้คือข้อดีอย่างแรกของมันผู้เล่นเยอะ แล้วก็มีความสวยงามมีความมันนะครับมีความสนุกสนาน ข้อดีอีกอย่างก็คือนะครับเราสามารถทำได้หลายแบบ เราจะไปทำกับอนิเมะเรื่องอะไรก็ได้ หรือเราจะทำกับการ์ตูนก็ได้นะฮะหรือเราจะถอดแบบมาจากเกมที่มันอยู่นอก Roblox ก็ได้ ก็เป็น map ที่ก็ดีนะฮะแต่ว่าผมให้กลางๆ ด้วยเหตุที่ว่ามันทำยากนั่นเอง คู่แข่งเนี่ยเยอะนะครับเยอะมากๆเลยคู่แข่งโดยเฉพาะ map แนว One Piece นะครับที่มีเต็มไปหมดเลย ความยากของมันเนี่ยในการทำมันอาจจะอยู่ในระดับที่เราต้องไปจ้างคนอื่นมาทำด้วย หรือเราอาจจะต้องทำกันเป็นทีมนะครับ map แนวอนิเมะพวกเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นคนไหนเลยนะครับที่ทำคนเดียวแล้วมันสำเร็จที่ผมเห็นมีอยู่คนเดียวก็คือผู้พัฒนา map Glue Piece นะครับถ้าใครรู้จักผมติดตามตั้งแต่เขายังไม่ได้ทำ map Glue Piece แล้วเขาก็มี YouTube สอนเขียนสคริปต์ด้วยนะครับก็ลองไปดูกันได้ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็เป็นช่องที่ดีนะฮะเป็นคนที่ดีนอกจากทำ map แล้วก็ยังมาสอนคนอื่นทำ map อีกนะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็ลองไปดูกันได้นะครับเขาทำ map ด้วยตัวเองก็ใช้ระยะเวลานานมากๆในการทำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map แนวอนิเมะนะถ้ามีเวลาว่างก็เอาเวลาว่างมาทำก็ได้นะฮะแต่ไม่ได้น่าทำเท่า Tycoon หรือว่า Tower Defense ผมลืมพูดไปอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องการหา Robux map แนวอนิเมะเนี่ยมันหา Robux ได้เยอะนะครับมันหา Robux ได้เยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีของมันนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับ map แนวอนิเมะนะครับหรือ map แนว One Piece นั่นเอง เราไปที่ map แนวต่อไปกันเลยนะครับก็คือ map แนว Horror นะฮะ map แนวผีนั่นเอง ผมก็เอา map แนวที่ผมชื่นชอบมานะก็คือ map The Mimic เป็น map ผีที่ผมชื่นชอบมากที่สุด แล้วก็เป็น map ต้นๆที่ผมชื่นชอบใน Roblox เลย ผมชอบ map นี้มากๆ จนถึงขนาดที่ผมซื้อเสื้อของ The Mimic มาใส่ให้กับตัวละคร Roblox ของผม ถ้าใครลองดูตัวละคร Roblox ของผมเนี่ย BoatDev เนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่าตรงเสื้อมันมีรูปจากเกม The Mimic อยู่นะฮะก็คือผมไปซื้อใน map Mimic เลยอะมันมีป้ายขึ้นมาให้ซื้อผมก็ไปซื้อเลยนะครับ10 Robux ตอนนั้นนะเมื่อปี 2021 ซึ่งก็เป็น map แนวที่ดีนะครับพูดถึงความสนุกนะฮะมันสนุกมากๆมันสนุกมากๆสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะกลัวจนไม่อยากเล่นนะฮะก็มีนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยแล้วมันสนุกตรงที่เล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกันเป็นกลุ่มไปเจอผีด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่า มนุษย์ปกติแล้วอ่ะมันก็อยากที่จะล่าท้าผีกับเพื่อน อยากที่จะไปเจอผีกับเพื่อนอะไรพวกนี้ใช่ไหมในชีวิตจริงอะนะแต่ชีวิตจริงมันอาจจะทำไม่ได้ก็เลยมาทำกับเกมแทนนะครับซึ่งเนี่ยแหละมันเป็นความสนุกของ map แนว horror ความสนุกเนี่ยผมให้อันดับต้นๆเลยนะโดยเฉพาะถ้าเล่นกับเพื่อนนะสนุกมากๆ เรื่องการหา Robux นะครับผมก็คิดว่ามันหามาได้เยอะขนาดนั้นนะครับไม่เยอะเท่า map แนว Tycoon หรือว่า Tower Defense เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อหรอกใน map แนว horror จำนวนผู้เล่นนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับหรืออาจจะเยอะเลยแหละเพราะฉะนั้นผมก็จะให้มันอยู่ใน rank กลางๆนะครับดีกว่า map แนว One Piece map แนวอนิเมะขึ้นมานิดหนึ่งจริงๆมันควรที่จะอยู่น่าทำไม่ก็ต้องทำนะฮะเพราะว่าเนาะมันสนุกมากๆ แล้วคนเล่นก็ค่อนข้างเยอะแต่สาเหตุที่ผมต้องลดลงมาเนี่ยเพราะว่ามันทำค่อนข้างที่จะยากแต่ความยากของมันก็ไม่ได้ fix นะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำระบบอะไรใน map ผีนั้นบาง map ผีเนี่ยทำง่ายๆนะครับก็อย่างเช่นให้ผีเดินไล่เราแค่นั้นนะครับเดินไล่ตามทางแค่นั้นไม่มีอะไรเลย อันนั้นก็ทำง่าย แต่ว่าบาง map เนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยก็คืออาจจะมีแบบว่าผีเดินตัดหน้าอะไรประมาณเนี้ย jump scare อย่างที่ผมเคยทำนะครับก็คือผมเคยทำ map ผีมา map หนึ่งนะครับก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับเป็น map ที่เอามาล้อเลียนเพื่อนเฉยๆนะครับก็คือเอาหน้าเพื่อนเนี่ยไปเป็นผี และระบบที่ผมทำก็คือมันทำยากมากๆ ผมทำระบบให้เวลาที่เราเดินผ่านไปแล้วเนี่ยผีมันจะโผล่มาข้างหลังนะฮะโผล่มาตรงมุมของทางเดินครับโผล่หน้ามา แล้วพอเราหันกลับไปปุ๊บเราก็จะเจอผี แล้วพอเราเดินไปหาผีเนี่ยผีมันก็จะหายไปอะไรประมาณเนี้ยก็คือผมเอา concept เนี้ยมาจากพวกหนังผีพวกอะไรต่างๆนะฮะเอามาใส่เป็นเกมจริงๆ ซึ่งผมคิดว่ามันสนุกมากนะกับการใช้ไอเดียในการทำแบบแนวเกมผีเนี่ยแต่ระบบที่ผมทำนั้นอ่ะมันค่อนข้างยากนะครับเพราะต้องใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูงนะตรีโกณมิตินะครับ sin cos tan อะไรพวกเนี้ยมันก็ยากนะความยากง่ายของการทำแบบแนวนี้นะครับมันก็ไม่ได้ fix นะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากไปทำแบบไหนนั่นเอง แต่ตัว map ของมันเนี่ยที่เราไปต้องไปเขียนโมที่เราต้องไปปั้นโมเดลที่เราต้องไปทำ map มันไม่ได้ง่ายนะฮะมันค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าเราอยากจะให้ map เกมผีมันแบบมีความสนุกเนี่ยก็คือต้องน่ากลัวถูกต้องไหมแล้วความน่ากลัวเนี่ยถ้าเกิดว่า map ของเรามันโมเดลไม่สวยนะครับโมเดลมันกิ้งก้องเนี่ยมันก็ลดความน่ากลัวไปนะฮะมันก็ลดความสนุกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลในเกมผีมันควรที่จะทำยากๆนะฮะมันควรที่จะแบบว่าสมจริง ซึ่งมันก็ทำยากนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของคู่แข่งนะฮะ map แนวเกมผีเนี่ยคู่แข่งมันเยอะแต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็ยังจะมีคนเล่นอยู่ดีเกมผีนะเพราะว่าในแต่ละ map อ่ะมันไม่มีความซ้ำกันเลย มันจะแตกต่างกันไป ตรงที่ความน่ากลัวตรงที่ตัวของผีเองอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ซ้ำกันเลยอะในมุมมองของผู้เล่นนะครับก็กลางๆนะครับถ้ามีเวลาว่างเราก็เอาเวลาว่างมาทำก็ได้ ก็ดีกว่าพวก map แนว One Piece map แนวอนิเมะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ map แนวต่อมานะครับก็คือผมให้อยู่อันดับสูงสุดเลยนะครับก็คือ map แนว Simulator นั่นเองต้องทำเลย map แนวนี้ขาดไม่ได้ เพราะอะไร map แนว Simulator เนี่ยผมไปดูจากยูทูบเบอร์ที่เขาเป็น Developer นะครับที่เขาทำ map หลายคนนะครับบอกตรงกันหมดว่า map แนว Simulator เนี่ยหา Robux ได้เยอะมากๆ แล้ว map แนว Simulator เนี่ยมันมีผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะฐานผู้เล่นมันค่อนข้างที่จะเยอะเรื่องของความยากง่ายในการทำนะฮะมันทำง่ายนะครับมันทำง่ายไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แล้วก็ map แนว Simulator เนี่ยมันดีถึงขนาดที่ว่าผมต้องทำเป็นคอร์สสอนทำ map แนว Simulator เลยนะ ถ้าใครสนใจทำ map แนว Simulator นะครับก็ลองศึกษา Scripter School ก่อนได้นะครับ ลองไปดูคลิปที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ คลิปแนะนำ Scripter School เนาะใน Scripter School นั้นนะผมก็ได้สอนทำ map แนว Simulator นะฮะสอนเขียนสคริปต์เองตั้งแต่ต้นเลย ถ้าใครสนใจ map แนว Simulator นะฮะก็ลองไปดูก่อนได้ 999 บาทเนาะในอนาคตราคาก็อาจจะขึ้นนะครับ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ความยากง่ายในการทำของมันอยู่ในระดับที่ทำง่ายนะฮะ มันทำได้หลายแบบนะฮะ จะเป็น Simulator อะไรก็ได้นะ เออเราก็เห็นว่า map แนว Simulator เนี่ยมันมีเยอะมากๆใน Roblox ข้อดีหลักๆของมันก็คือหา Robux ได้มหาศาลกับความง่ายของการทำของมันนี่แหละครับ แล้วมันฝึกให้เราทำได้หลายหลายอย่างนะฮะ เกี่ยวกับการเขียนสคริปต์เนี่ยมันฝึกเราได้เยอะมากๆในเกม Simulator นะฮะ ผมเขียนสคริปต์เป็นได้เพราะว่าผมเริ่มฝึกเขียนสคริปต์เกม Simulator นี่แหละนะครับ มันก็ช่วยฝึกเราได้ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เขียนสคริปต์เป็นแล้วเลยนะ เหมาะสำหรับทุกคนเลยเอาง่ายๆ ข้อเสียหลักๆ ก็คือคู่แข่งเยอะมากๆนะครับ map Simulator แต่ข้อดีอีกอย่างของมันก็คือตัว map เนี่ยตัวโมเดลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสมจริงนะฮะ มันจะเป็นโมเดลแนว low poly ก็ได้นะครับ เป็นโมเดลแบบมีความเป็นการ์ตูนนะฮะ ก็มีความเรียบง่ายทำง่ายอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เป็นแบบแนวการ์ตูน ซึ่งมันก็ปั้นโมเดลง่าย ผมก็เคยปั้นโมเดลเองมาแล้วนะครับสำหรับ map แนว Simulator นะ อันนี้ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ map แนว Simulator ที่ผมเคยทำเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไว้เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปรีวิว map ที่ผมเคยทำเลย ก็ดีนะฮะ map แนว Simulator นะ ข้อเสียก็มีแค่คู่แข่งเยอะก็ประมาณนี้สำหรับ map แนว Simulator นะครับ เป็น map แนวที่ต้องทำเลย เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ อันต่อมานะครับ อันนี้ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างยิ่ง เพราะว่ามันทำยากก็คือ map แนว FPS นั่นเองนะฮะ FPS เนี่ยมันก็ย่อมาจาก First Person Shooter นะครับ เป็นเกมแนวยิงปืนนะครับ เอาง่ายๆ ซึ่งระบบยิงปืนเนี่ยทำยาก อีกอย่างมันก็คือมันต้องเน้นความสมจริงด้วยไอ้ map แนวยิงปืนพวกเนี้ยทำยากมากๆ ซึ่ง map แนวที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างก็คือ Arsenal ก็เป็น map แนว FPS ที่ดังที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ และผมก็ชอบเล่นนะ เออ แล้วผมก็ชอบเอามาทำเป็นพื้นหลัง background ของในแต่ละคลิปของผม ก็ผมจะให้อยู่ใน rank ไม่น่าทำเพราะมันทำยาก คู่แข่งน้อยก็จริง แต่ว่าผู้เล่นก็น้อยเช่นกัน เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของ FPS เนี่ยเขาไปเล่นเกมที่มันดังที่สุดอยู่แล้ว เขาไม่มาเล่นเกมแบบไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับเกม FPS ใด ๆ ก็ตามที่ไม่ใช่ Arsenal เออผมไม่เคยได้ยินชื่อเกม FPS เหล่านั้นเลย พอนึกถึง FPS ทีไรมันก็มีแค่ Arsenal ที่เข้ามาในหัว หา Robux ได้ค่อนข้างน้อยนะผมว่าไม่ได้เยอะเท่าพวก Tycoon หรือว่า Simulator นะครับ เพราะว่ามันแทบไม่มีอะไรที่ต้องใช้ Robux เลยอะก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของผู้เล่นเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ผู้เล่นเติมเข้าไปในเกมนะฮะ มันเป็นเกมแนวที่ค่อนข้างจะ free to play นะครับ ไม่ใช่ pay to win นะ มันก็เลยอาจจะหา Robux ได้น้อยนะฮะ เท่าที่ผมคิดได้เนี่ยทางเดียวในการหา Robux จาก map แนว FPS เนี่ยก็คือการขายพวก skin อะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับแนว Simulator นะครับที่สิ่งที่เราจะขายก็คือการทำให้ผู้เล่นฟาร์มไวขึ้นเออเกี่ยวกับความเจริญเติบโตของผู้เล่น การเจริญเติบโตของผู้เล่น มันจะไม่เหมือนกัน แต่ Arsenal เนี่ยมันแต่เกมแนว FPS เนี่ยมัน เท่าที่เห็นก็มีแค่ skin เท่านั้นนะครับที่จะหาเงินได้ ไม่ค่อยน่าทำนะ ถ้าผมคิดนะ มันไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมันทำยากจริง ๆ ยากจริง ๆ ขนาดผมลองมาแล้วหลายครั้งยังทำไม่ได้เลย ผมเขียนสคริปต์มา 3 ปีอะผมลองทำอาร์เซนอลอะทำไม่ได้เลย ไม่ค่อยน่าทำสักเท่าไหร่นะ คู่แข่งไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตของ map เราเนี่ย มันจะเจริญเติบโตยากมากๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกม FPS เนี่ยก็จะไปเล่นเกมที่มันเป็นอันดับหนึ่งอย่างเช่นอาร์เซนอลอยู่แล้ว เขาไม่มาเล่นเกมเล็กๆหรอกนะฮะ ก็ไม่น่าทำนะ แต่ความสนุกเนี่ยมันก็สุดยอดอยู่นะครับแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าอย่าทำเพราะว่าเราสามารถทำได้ทำให้เพื่อนเล่นก็ได้นะฮะทำเล่นกับเพื่อนก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map แนว FPS เนาะ map ต่อมานะครับก็คือ map แนว Battleground นะครับไม่รู้ใครรู้จักบ้างหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะฮะ map แนว Battleground map ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ Anime Battleground อะไรสักอย่างนะฮะก็จะเป็น map แนวที่ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครในอนิเมะได้ แล้วก็เอามาสู้กัน ก็คือเกิดมาปุ๊บสู้กันเลย อะไรประมาณเนี้ยใช้ skill ใส่กันโจมตีใส่กัน มันจะแตกต่างกับพวก map แนว Blox Fruits map แนวอนิเมะผจญภัย Open World อะไรตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มเลเวลอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราไม่ได้ผจญภัยไปไหนไกลนะฮะ map มันก็จะแคบๆนะฮะก็แค่เป็นสนามต่อสู้กันเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมคิดว่ามันสนุกมากๆ อาจจะสนุกกว่า map อนิเมะแนว Open World อีกนะครับตรงที่ว่ามาปุ๊บก็สู้กันเลย ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม ด้านการหา Robux ผมว่าหาได้เยอะนะ คนก็อยากที่จะปลดล็อกตัวละครที่มันโหดนะฮะตัวละครที่เขาชอบอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถ้าให้ผมจัดผมจะจัดให้อยู่ในระดับกลางๆนะฮะดีกว่าพวก Blox Fruits นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ดีเท่า map แนว Horror ด้วยความที่แน่นอนครับความยากในการทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเท่าๆกับพวก map แนวOpen World นะครับ map แนวผจญภัยอนิเมะอะไรพวกเนี้ยตรงที่ว่ามันมีพวก skill มันมีพวกระบบ combat นะครับที่เราต้องไปเขียนสคริปต์ซึ่งมันก็เขียนยากนิดหนึ่งนะครับไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่มันดีกว่าเนี่ยก็เพราะว่ามันสนุกกว่านะสำหรับผม แล้วตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดังนะฮะผู้เล่นก็เยอะสำหรับคู่แข่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีคู่แข่งเยอะมากแค่ไหนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะกลางๆค่อนไปทางมากเลยแหละสำหรับคู่แข่งของ map แนวเนี้ยแต่มันไม่ดีเท่า map แนว Horror นะครับตรงที่ว่าแน่นอนแหละยังไงมันก็ยากแน่นอนว่ามันต้องทำยาก เราต้องไปทำเอฟเฟกของ skill ทำเสียงทำ sound effect ถ้าเกิดว่า map ของเรามันไม่ดีกว่าอันดับ1เนี่ยยังไงก็โดนอันดับ 1 กินไปอยู่ดีนะครับก็ให้อยู่กลางๆนะครับมากันที่ map แนวต่อไปนะครับก็คือ map แนว roleplay นั่นเองนะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมเอามาก็คือจะเป็น Brookhaven เนาะซึ่งเป็น map แนว roleplay ที่ดังที่สุดแล้วนะครับซึ่ง Brookhaven นะฮะผมจะให้อยู่ในระดับน่าทำนะครับอาจจะน่าทำกว่า Tower Defense นะครับพูดถึงความยากง่ายในการทำเนี่ย map แนว roleplay มันยากง่ายขึ้นอยู่กับว่าระบบที่เราจะทำเข้าไปใน map เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะบางระบบอาจจะทำง่ายมากๆ อย่างเช่น ระบบแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ ระบบหน้าที่การงานอะไรพวกเนี้ย แต่ระบบที่ยากๆก็อาจจะเป็นอย่างเช่น ระบบยานพาหนะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็น map แนวที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกับเด็กเนี่ย ด้านการหา Robux นะครับ ผมคิดว่าหา Robux ได้เยอะอยู่นะ เพราะว่า โดยเฉพาะเด็กๆเนาะก็อยากที่จะซื้อชุดหรือว่าเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเพื่อที่ตัวเองจะได้ roleplay ดียิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับจะได้ roleplay เหมือนมากยิ่งขึ้น เป็นแบบแนวที่สนุกมากๆนะฮะคนเล่นก็เยอะมากๆเช่นกัน ผมก็ให้อยู่ในระดับน่าทำนะฮะคู่แข่งนี้ผมคิดว่าคู่แข่งน้อยอยู่นะสำหรับ map แนว roleplay เนี่ยนะครับถ้าหมายถึง roleplay ที่มันดีๆหน่อยเนาะคู่แข่งมันน้อย อีกข้อดีหนึ่งของ map แนว roleplay นะครับก็คือเราจะทำ roleplay อะไรก็ได้ อย่างเท่าที่ผมเห็นนะฮะก็คืออย่าง Brookhaven เนี่ยก็เป็น roleplay ชีวิตปกติทั่วไป หรือจะเป็นแนว roleplay ประเภทค่ายทหารอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือที่ผมเห็นบ่อยมากๆและมันซ้ำบ่อยมากๆก็คือ map roleplay แนว 4 King ซึ่งโอ้โหผมเห็นบ่อยมากๆ และมันเป็น map แนวที่ใครๆหลายๆ คนก็บอกว่ามันเบียวอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะคนเล่นก็เยอะอยู่ดีเนาะก็น่าทำนะฮะ map แนว Brookhaven นี้แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยทำนะฮะพวก map แนว roleplay พวกนี้ผมไม่เคยทำเนาะเพราะว่าผมไม่ได้สนใจอะเรามาที่ map แนวต่อไปกันเลยนะครับก็คือ map แนว obby นั่นเอง อันนี้อยู่ในระดับต้องทำเลย อันเนี้ยต้องทำทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็น scripter เป็น builder หรือเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปดูคลิปสอนเขียนสคริปต์ไหนๆคลิปสอนทำ map ใน Roblox Studio คลิปไหนก็ตามเนี่ย อย่างแรกที่เขาสอนให้ทำก็คือ map แนว obby นั่นเอง สอนให้ทำ part แล้วก็ให้ผู้เล่นกระโดดกระโดดกระโดด มันเป็นอะไรที่ beginner มากๆเป็นเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ด้านการหา Robux นะฮะ ก็หาไม่ได้เยอะหรอกจำนวนผู้เล่นก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าคู่แข่งเนี่ยมีเยอะมากที่สุดเลยนะครับ คู่แข่งเยอะมากๆ เราไปดูใน Roblox เนี่ยก็จะเห็น map แนว obby เนี่ยเยอะมากๆ แล้วมันก็ซ้ำกันเยอะมากๆ ความง่ายในการทำนะครับก็คือง่ายที่สุดจาก 10 map ที่ผมเอามาเลยนะครับจาก 10 ประเภทที่ผมเอามาเลยทำง่ายมากที่สุด ระบบไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เขียนสคริปต์ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ ซึ่งเป็น map obby เนี่ยเราทำมาอาจจะไม่มีผู้เล่นหรอก จุดประสงค์หลักของ map obby ก็คือไม่ได้เพื่อหาเงิน ไม่ได้เพื่อหาผู้เล่นแต่อย่างใด จุดประสงค์ของมันก็คือเพื่อฝึกฝนนะครับ เพื่อฝึกฝนอย่างเดียวเลย map แรกที่ผมทำนะฮะก็คือ obby นี่แหละก็คือทำ part ให้ผู้เล่นกระโดดกระโดดไปนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณต้องทำ map แนว obby นะครับมันขาดไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map แนว obby นะความง่ายอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับต้องทำทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันง่ายสุดๆ แล้วมันเป็นแบบเป็น map แนวที่สอนให้คนเขียนสคริปต์เป็นสอนให้คนสร้าง map เป็นไม่ว่าจะ tutorial ไหนก็ตามนะเขาจะสอนให้ทำ map แนว obby เป็นอย่างแรกเลยนะครับมาในอันดับสุดท้ายนะฮะ map สุดท้ายก็คือ map แนวมินิเกม map แนวมินิเกมนะครับผมจะให้อยู่ในไม่น่าทำอาจจะดีกว่า map แนว FPS นิดหน่อยนะฮะตรงที่มันทำง่ายนะฮะมันทำง่ายนะ map แนวมินิเกมเนี่ยแต่บางมินิเกมก็อาจจะทำยากขึ้นอยู่กับว่าเราทำมินิเกมอะไร ความยากง่ายมันไม่ได้ fix นะฮะแต่ส่วนใหญ่มันก็ทำง่ายนะจำนวนผู้เล่นนะฮะผมคิดว่ามีผู้เล่นน้อยนะคู่แข่งก็เยอะอีกต่างหาก แล้วความสนุกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะฮะความสนุกของ map แนวมินิเกมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของเราว่าเราจะทำ map กลไกแบบไหนออกมาทำมินิเกมแบบใหม่แบบไหนออกมานะครับซึ่งถ้าเราไปทำมินิเกมที่มันซ้ำที่มันมีอยู่แล้วในเกมเนี่ยใน Roblox เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าคนเล่นเขาจะไปเล่น map ที่มันดังกว่านี้ที่มันดีกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่เหมาะนะฮะก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ครบแล้ว 10 อันดับเนาะก็สรุปก็คือไม่มี map ไหนที่ผมให้แบบว่าอย่าทำไม่มีนะฮะสำหรับ map แนวที่ต้องทำก็คือ Obby นะฮะกับ Simulator เนาะซึ่ง Obby เนี่ยจุดประสงค์ของมันก็เพื่อการฝึกฝนนะฮะไม่ได้เพื่อหา Robux แต่อย่างใดนะครับแต่ map แนว Simulator เนี่ยก็อาจจะเพื่อหา Robux นะฮะอาจจะเพื่อหาผู้เล่นอาจจะเพื่อทำจริงจังก็เป็น map แนวที่ต้องทำนะฮะและ Simulator เนี่ยผมก็สอน ถ้าจะให้ผมเรียงลำดับ map ที่คุณต้องทำตั้งแต่เพิ่งเริ่มเขียนสคริปต์เลยเนี่ยควรทำ map ไหนก่อน ก็คือทำ Obby ก่อนนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็มาทำ Simulator นะแล้วก็มาทำ Tycoon ทำ Brookhaven ทำ Tower Defense ทำ Map Horror ก็เรียงลำดับไปเลยนะครับจากความต้องทำถึงไม่น่าทำอะไรพวกนี้สำหรับที่ผมจัดนี้ก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ผมคิดเองและผมก็เล่นมาหลายเกมแล้วนะฮะก็ได้เห็นว่าเกมไหนมันดีเกมไหนมันไม่ดี เห็นว่าแนวไหนดีแนวไหนไม่ดีแนวไหนควรทำนะฮะและผมก็ได้ลองทำมาหลาย map แล้วนะครับหลายแนวแล้วนะครับผมก็เลยรู้ว่าแนวไหนมันง่ายแนวไหนมันยาก แล้วก็จากการที่ผมไปฟังมาจากคนที่เขาเป็นเจ้าของ map ที่ดังๆเนี่ยก็ได้รู้ว่า map ไหนที่มันทำ Robux ได้เยอะ map ไหนที่มันทำ Robux ไม่ค่อยได้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe ไว้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะครับเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ในอนาคตนะฮะที่จะมีสาระแบบนี้อีกเนาะใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือมีข้อคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็สวัสดีครับ